วันนี้เราจะมาพบกับการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องหลอดหมุนได้ มีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขวดน้ำ สอง หลอดพลาสติก สาม ผ้า ขั้นตอนการทดลองมีดังนี้ ทำการทดลองโดยการนำหลอดถูกับผ้า จากนั้นวางหลอดไว้บนขวดน้ำ ใช้นิ้วทำการทดลอง หลอดหมุนได้เพราะอะไร เกิดจากไฟฟ้าสถิต ไฟฟ้าสถิตเกิดจากการนำวัตถุสองชนิดมาถูหรือนำมาสัมผัสกันจึงทำให้หลอดหมุนได้ค่ะ